สวัสดีจ้า พบช่องเต็งตอง จะเที่ยวกินเก่ากินข้าวกันจ้า นี่ค่ะ ติดเลย สตอเบา สตอเบา ตำแตง ตำแตงนี่จ้ะ ตำแตงลาย ตำแตงลายสตอเบา อันนี้เฮาปอกเองจ้ะ ไปเก็บมาจากต้น บ่ได้ลงพื้นลงหยังเลยจ้ะ เก็บมาจากต้นแล้วก็มาโรยนี่เลยจ้า ตำแตงลายสตอเบา นี่จ้ะ สุดยอดเลย อันบ่ได้แกะก็มีจ้ะ ปอกแล้วเด้อ แต่บ่ได้แกะจากเม็ดออกจากอันนี้อยู่ ถ้าได้แกะอยู่ มันเป็นหน่วยอ่อนๆ นะ เผื่อเขาอยากกินแคะแบบ ใส่ปากแคะเลย นี่จ้ะ บ่ได้ปอกทั้งหมด ข้างล่างก็เป็นเม็ดสตอเบาที่แกะแล้ว แตงไทย จิบ นี่จ้ะพี่น้อง ตำแตงแล้วก็นี่ ยอดชูรส ผักชูรส ตัดยอดมันแตกหลายเนาะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลย ยอดใหญ่ๆ อวบๆ นี่มากินยอดขนาดนี้แซ่บ แซ่บกว่ามันม่วนดี แต่ว่านี่มันยอดใหญ่โพด เบิ่งพี่น้อง ส่ำนิ้วพุ้นน่ะ เกือบท่อนิ้วมือ ไอ้โรซี่เฮา โป้กัน มันคักแฮง ยอดใหญ่คัก ตอนซ้อน แต่อวบ เลย นี่จ้ะ แต่มากินแบบจั่งซี้ล่ะเนี่ย นี่น้องจั่งซี้ จั่งซี้แซ่บกว่า มากินแบบนี้ แต่ต้นเดียวกันนั่นงามบ่งาม โอ้ มีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ เอาสิเบา <laughs> เสียงเพลงเลยพี่น้อง แต่ในเครื่องก็ซอยอยู่ เครื่องปั๊มน้ำก็ซอย นี่จ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เจอนี่ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า แค่นี้ละจ้า เสียงเพลง มีเสียงเพลง ข้าวหมูคุยต้มปลาคอ ต้มปลาคอ หนังท้อง